นะ ฟิวจริงค่ะตายละ อ๋อชอบจริงเพราะตอนนี้ฟิวเลยมาดูพี่พีโอเคนั้นเราอยู่ด้วยกัน
โอเคงั้นเราอยู่ด้วยกันเราก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ
อะไรวะเนี่ยโอ้
เราก็
มากมายหรอกวันเนี้ย
วันนี้เรามาชิวๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะบอก
เอาดิ ทำท่าทำหน้า
จากไม่ไลฟ์มาหลายวันนะคะ และตอนนี้เล่น
นี่เธอทำอย่างนี้
บ้านเขินเลยอ่ะ
อายอาย
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
อย่าไว้ตัง ละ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  ปล่อยเขาปล่อยเขาอะได้แล้ว โตไหม
สวัสดีนะคะทุกคน
บิวมาสิ
วันนี้ครบทั้งครอบครัว
วันนี้บิวอยู่อีกหนึ่งคน
วันนี้ แม่เนน่ารักมากนะเนมา
เพลงไม่ชัดบอก
นี่
เสียงใคร
เพลงไม่ชัดบอก
เบาเพลงเลยเบาเพลงเลยเขาไม่เต้น ไม่ไง
ทำไมหนูไม่เต้นอ่ะ
เอาบอกว่าเพราะใจ ใจอีก อีก อ้าว
มีเธอ
นู่นนู่นมองนู่น
มีเธอนู่น
บอกว่าใจ
แพงยังไม่ได้ขายเลย ใจเย็นๆมีเธอรักลุงพีทไหม
ไว้ไง
ฮัลโหล ถ้ามีลูกต้องหลงแน่นอน อ้าว
หลงสิหลงทางอะกลับไปทำงานไม่ถูก ขออันนึงป้าขออันนึงป้าขออันนึงป้าขออันนึง
มี
น้ำแล้วอุ้ยอะไร
โดนหน้าลูกพีช
ขอโทษก่อนขอโทษลุง
อุ้ย ขอโทษเลย
ลงปุ๊บเลย
พีก่อนขอโทษค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาถึงบอกว่าอย่าเอาหน้าเข้าใกล้เด็กเวลาเด็กถือของแข็งอันนี้แหละเป็นบทเรียนถ้ามีลูกนะ มีลูกจะเป็นแบบนี้เนาะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
พูดผิดเหรอหรืออะไร
เห็นเขาบอกเมื่อกี้โชว์น้องโชว์บัตรปชชใช่ไหม บัตรปชชไหม
ก็เลย
เดี๋ยวก็แก้ให้เขาน่าจะแก้ต่างประเทศ
โดน แก้บุคคลแก้อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะแก้ต่างประเทศให้เดี๋ยวก็ได้
มันเป็น ข้อมูลส่วนบุคคล
เดี๋ยวก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็ได้
แต่ถ้าไม่ได้ก็น่าจะวันหนึ่งเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวก็ได้
จะไม่ผิดเคยโดนเหมือนกันข้อมูลส่วนบุคคล
อ๋อเขาบอกว่าไม่มีปักตะกร้าแล้วพูดเรื่องเซเว่น
หอน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราพูดคำนั้นออกมาแล้วเมื่อกี้
เกี่ยว
เปล่านะคะเราหมายถึงว่า 7 8 9 11
นับเลขนับเลขหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแล้วอะไรอีก
มีเธอเป็นวัยทองยัง
คิว นี่
เดี๋ยวนะ
นับก่อนนะ
เอาอะไรนะ
นับเลข เอาขายของ
อีกอันไปไหนอ่ะนี่มีเธอเอาตีหายอ่ะ
ว่าของน้องเขาน่ะไปชอบน้อง
เสียงดังไงพี่พีท
ก็เด็กอยากเล่น
ก็ต้องเอามาเหยียบไหมคะผู้ใหญ่ก็ต้องเอามาเหยียบ
โอเคชาวเน็ตอัปเดตให้เรารู้โดยที่เราไม่ต้องไอ้นี่เลยติดตามข่าวสาร
เอาสรุป
เรื่อง
อ่ะสรุปว่ามี
เพราะบ้านเราเสียงดังกว่า
บ้านเราเสียงดังกว่าด้วย
เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่น พี่เธอร้องเพลงอะไรเป็นบ้างที่โรงเรียน อาจจะยัง
Baby Shark เป็นไหม Baby Shark เป็นไหมเป็น Baby Shark เป็นคิว Baby Shark เลย
น่าจะดึง
คิวนี่ไม่ใช่เพลงเด็ก
เด็กๆค่ะพี่พีช
เพลงเด็ก
Baby Shark
ชื่ออะไรนะ ปิงอะไรอ่ะ
ปิงลี่
ปิง
วายุเลยปิงลี่
Baby Baby เฮ้ย
คนพูดเลยนะ
กดเลยกดเลยกดเลย
Baby ดืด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  Baby
พี่พีชใจเย็นเครื่องมันช้า
Baby ดืดดืดดืด Baby
พี่พีชใจร้อนอ่ะ
Baby อะไรดืดดืดดืดหันจอทิ้งอย่าหันอย่าเปิด
พี่ต้องเอาไมค์มาฝั่งนี้ด้วยเขาบอกว่าเสียงมัน
ไม่คิวหัน
เนี่ย จอไหน
จอนั้นออก Baby Baby ก่อนน้องสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีพี่ๆเนี่ยสวัสดีค่ะ น้องให้ป้ามีลูกได้ยัง ขอให้ป้ามีลูกได้ไหม
เพลง
แป๊บนึงน้องคุยกับป้าก่อนให้ป้ามีลูกได้ยัง
เอง
ไม่ได้เขาไม่ให้มีเห็นไหมพี่พี
มีลูกได้ยัง
ขอมีได้ไหมมีลูกได้ไหม
ได้ ไปยักหน้าก่อน
เขาไม่ให้มีเขาไม่ให้มีเขาบอกแล้วเขาไม่ให้
ไปยักหน้าก่อน
ขอมีลูกได้ไหม
เอ้ามีลูกมีลูก
เห็นไหมเชื่อยังขอรอบที่แล้วก็ไม่
เนี่ย
ฮะ
มีพี่ได้ไหมหนูต้องบอกว่ามีพี่ได้ไหม
มีน้องได้ไหมขอมีน้องได้ไหม ขอมีน้องได้ไหม ไดโนเสาร์ นี่ไงไดโนเสาร์ลูก
ลูกพ่อหนูก็เป็นลูกหนูเหมือนกัน ถ้าฉันเป็นไดโนเสาร์พ่อหนูก็เป็นลูก
มีน้องไหมมีน้องได้ไหม
มีน้องไหมเขาถาม
ได้คิวไดโนเสาร์เหรอ
ไม่มี
มีพี่ได้ไหมมีพี่ได้ไหม
ใช่
ไม่ให้มีเขาไม่ให้มี
แล้วมีใครได้บ้างมีใครได้บ้าง มีใครได้ไหม ฮะมีใครได้ไหม
มีเธอ ป้าบุ๋มมีลูกไหม
หยุด
มีเธอเอาใหม่มีเธอลุงพีชจะมีลูกแล้วนะโอเคไหม
ฮะ
มีเธอลุงพีชจะมีลูกแล้วโอเคไหม
ไม่เหรอ ไม่ได้กอดใหญ่เลยเอวสอนลูกไงจะเอาใหม่ดิ เนาะไม่ใช่
เฮ้ยอย่าไปทำ
เฮ้ย
มีเธอ
เงียบ
มี ป้าบุ๋มมีลูกไหม ป้าบุ๋มมีลูกไหมเดี๋ยวให้ป้าบุ๋มมีลูกไหม
ไม่มีได้ไหมขอมีนะ
อ๋อเหรอ
ป้าก็ขอมีได้ไหม
ไอ้ใหญ่ใหญ่
ยังเลย
เอาใส่ท้องป้าบุ๋มแล้วใส่ท้องป้าบุ๋ม ใส่ท้องป้าบุ๋ม หน้าบ้าน
มีลูกได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ช่วยด้วย
บอกว่านี่ไงลูกช้าเขาว่าอย่างเงี้ย
พี่พีช่วยด้วย
อะไรหรอ
เขาจะเอาเปิดแก๊สเข้าไปแล้ว
เขาเห็นบุ๋ม
เขาไม่ให้หนูมีลูกอ่ะ
มี ไม่พอ
เขาบอกว่าต้องถามว่าเอาเพื่อนไหม
เอาเพื่อนไหม ไม่เอาเลย
เอาเพื่อนไหม
อยากไปคนเดียวเหรอ อยากไปเด็กคนเดียวใช่ไหม
ได้ค่ะ
ใช่
ท้องป้าบุ๋ม
ไม่ฟังนะอยากเป็นเด็กคนเดียวใช่ไหม
อยากเจอพี่น้อยไหม
ไม่เขาไม่เอาอะทุกคนทำยังไงอะ
อยากเจอแก้มพีทไหม
แสดงว่าน้องจะมาหาป้าบุ๋มแล้วเพราะว่าเธอดันไม่ให้
ไม่อยากเจอเลยเหรอ
เขาบอกว่านี่คือลูกอิดเดี๋ยวลูกกบมาแน่
เอา อืม ใช่
ยังไงก็รัก
เจอแล้วลูกอิดต้องรอมีเธออนุญาตแล้ว
ใช่
ยังไงก็รักอีเธอเห็นไหมรักอีเธออยู่แล้วไม่ใช่ไม่รัก
เขาบอก
พี่กดให้หน่อย
ว่ามาแน่รอบนี้ เฮ้ยมีเธอลุงพีชจะมีลูกแล้วดีใจไหม ดีใจไหม
ใจ
ดีใจ
ยังไม่มีเหมือนเต้าขาวนะ
ไม่ก็ลองพูดแบบนี้ไง
งั้นขอมีลูกได้ไหม
ถ้าบุ๋มมีลูกแล้วดีใจไหม
อุ๊ย
ตายห่าละ
มีเธอจะเอาอะไรคะ
คิวฉันว่าแปลก คิวฉันว่าแปลก มีเธอเนี่ยไม่ยอมให้มีแต่รอบที่แล้วละ
อันนี้ไม่เอาเอาไม่ได้มีเธอต้องโน้ตก่อนดูในโน้ตก่อนลูก
คนมาแล้วคิว สั่งวิ่งมันเขียวนี่ไปบอกเร็ว
บอกก่อน
สวัสดียัง
มาทักทายคนดูกันดีกว่ามา
มายัง
ไลฟ์พี่เจนมาแล้วเขาบอกคิว
มา
ก็บอกแล้วว่าเขาแก้ได้
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาทำยอดให้ TikTok น่าจะดูแลเป็นแบบ
พิเศษเหรอ
ใช่
ยา
เอาอะไรอะลูกเอาเขางอแงแล้วอะ
ให้ป้าบุ๋ม
คิวเขางอแงแล้วอะ เป็นไรอะอาการมันเป็นยังไง
เจนมาแล้วว่ะ
หรือเขาง่วง
เอาไม่ได้อ๋อเอานี่เหรอ
หรือเขาง่วง
เอานี่เหรอ
ฮะหรือเขาง่วง
เอาอะไรคะ
มีเธอง่วงไหม
น้องจะมาเลยงอแง
อาจจะใช่
ไม่ได้เหรอ
เอาอะไรคะ
แม่เอาเล่นบัวสิ
ไม่เอาแล้วเอาอะไรล่ะคะ
ขายาวมาก
แม่ให้เล่นบัว
เต้นสิเต้นสิอ่ะนุ่ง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  อ่ะ ไหนดูดิอ่ะ
พี่พีไปไหนอะคะ
ต้องบอกรักมีเธอก่อนดึงปะ
เดี๋ยวไปทางโน้น
ดึงออกเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปทางนี้สิ
เอ๊ะ รอดเลย
อาหารเราวิ่งแล้วเราก็กินแค่นี้เหรอ
อะ
ทุกคนขอจอขอใจพี่ขอแชร์ขอใจหน่อยค่ะ
ขอแชร์ได้ไหมครับ
กระหล่ำสดมันไม่ดีไม่ใช่หรอ
เฉพาะคนเป็นไทรอยด์ค่ะ
มีเธอให้เพื่อนมาเล่นได้ไหมไม่ได้
ขอแชร์ขอใจหน่อยแม
ไม่เธอ่
จริง
เราจะมีเพื่อนเยอะแยะเลยดีใจไหม ดีใจไหม มีเธอเราจะมีเพื่อนเยอะแยะเลย ดีใจไหมคะ ดีใจไหม เห็นไหมดีใจแล้วมีเพื่อนเยอะแยะ
ได้
เข้าใจเรื่องแล้วค่ะ
ดูสิ ไม่ได้ค่ะนั่นของป้าน้องเล่นไม่ได้ถ้าป้าให้เล่นถึงเล่นได้ค่ะ ใช่ไหมลูกเนาะเก่งมากงั้นเดี๋ยวป้าให้น้องเล่นอันนี้แทนเพราะนั้นเป็นเหรียญมันไม่สะอาดโอเคงั้นป้าให้อันนี้น้องยืมเล่น
ก็ฝึกเด็กหนึ่งก่อนแบบ
โอ้ยใจแชร์น้อยมากใจน้อยมากน้อยใจแล้ว
ขอบคุณค่ะ
รำบ่อยอ่ะ
อันนี้กิ้งตาได้ลูกกิ้งดิ กิ้งตาเออกิ้งตา
อาหารมื้อเย็นของเราทุกคน อุ้ย
นี่คือพี่พีชจริงๆเหรอ
แม่
ดูแลสุขภาพ
เปล่าพี่อยากกิน
อยากเป็นแบบพี่พีชอ่ะ
เช็ด
จะได้ไม่
ทำไมอ่ะ
ด้วยจ้ะ
ต้องเสียยาฆ่าไง
เช็ดด้วยค่ะ
กดใจกดแชร์แม่ขอแชร์หน่อยมา เปิดการมองเห็นหน่อย
ทำไมอ่ะการกินผักไม่ดียังไงอ่ะ
น้องต้องไปเดินข้างล่างไหม
ดีค่ะดี
เดินข้างล่างไหม
แต่เห็นพี่พีชหิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วพี่พีชก็กินแค่
เบื่อยัง
ปลาทะโล้
เดินไป
กินปลาทะโล้แต่เมื่อวานแล้ววันนี้ยังกินผักอยู่มันน่าสงสาร
อันนี้ก็ได้มา
เอาเขาไม่ปล่อยแล้วอ่ะไปเดี๋ยวไป
น่ะ
ปล่อยไหมมาให้ยาก่อนมา
ไม่ไปแม่เขาจิกหนู
ต้องไว้ตรงนี้
คนไม่กินเลย ขอกินข้าวไปด้วยนะ เขาแกล้งใช่ไหม
ยาแล้วไม่ใช่ยา
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด67แชร์นะขอ100แชร์ได้ไหม
โอ๊ยตะคริวจะกินนิ้ว พี่พีทอ่ะลองจะอุ้มดิ
อ่ะกินผักไหมคะ
ลองจะอุ้มหน่อย
ขออุ้มได้ไหม
แม่
นะ อ๋อดูนะ
ก็อาจจะยัง
เกินไป
แม่ดีชวนไม่เอา
วันนี้เรียนแล้วค่ะ
เย็นเย็นเย็น จะเอาของบุ๋มอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ลูกอันนี้ก็ไม่ได้
อย่ายืนสิ
ทานโปรตีนด้วยค่ะพี่พีชกินอะไรน่ารักอ่ะแม่ยังไม่ถึง100แชร์เลย
ไม่ได้เลยไม่ใช่ของของเรา เท่าไหร่คะเนี่ยเหรอไม่ได้ค่ะไม่ได้ทำงานก่อนมนุษย์ทำงานก่อน
กี่นาทีแล้ว
ไม่ได้ทำมีเธอไม่ได้ทำ
โอ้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 อ่ะอ่ะพี่เธอ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดี3 รอบแล้วพี่เธอบอก
ไม่ได้กินไม่ได้
แล้วพี่ทำแบบนั้นเด็กได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ไม่น่ารักแบบนี้นิสัยไม่ดี
เออยิ้มเลยแอบยิ้มเลยนะ แล้วลงที่ดูดูยิ้มใจเหรอ
ไหนแก เกียร์
ไม่ใคร
ไปแล้วเหรอ
ไม่เล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ยังไม่ได้ความจริงชุดเหรอจำไม่ได้แต่ ว่าความจริงมันมีโบมันเลยนะมันมีดอกกุหลาบตรงนี้แต่ว่าทำดอกกุหลาบหาย วันนี้เราตอนเดินทาง วันนี้เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่กัน ฮัลโหลดิฮัลโหล ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นไม้
ทุกคน ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะคะ
เดี๋ยวมันพัง อยากเล่นอย่างอื่นได้ไหม อ่ะเปิดฝานี้เปิดฝานี้ เปิดฝานี้ เอ๊ะ
น่ารักอ่ะ เด็ก1 ขวบอ่ะ
ไม่นี่ไม่ใช่1 ขวบกี่ขวบคะมีเธอกี่ขวบ ฮะ มีเธอกี่ฮะ
ขวบครึ่ง
กี่ขวบนะมีเธอกี่ขวบ ป๊าป๊าบอกว่า2 ขวบจริงป่ะจะ2 ขวบจริงไหม
เฉพาะ2 ขวบอะไวทองแล้วนะเด็กอ่ะ
มีเธอจริงไหม มีเธอกี่ขวบ กี่ขวบ กี่ขวบ คุยกับเด็กก็ยากเหมือนกันเนี่ย
เขาโฟกัสยังไม่ได้อะ
ห้องน้องมีเธอของเล่นเต็มเลย
เออ
ใช่เหรอเขารู้ได้ยังไง
ใช่แล้วอุ้ย
หล่อเราเยอะมากไหมคะ หรอกี่ชิ้น
เออเดี๋ยวนะ
ละเมิด10 นาที
เพราะเด็กปะ
ไม่ใช่
ใช่ เขามีเด็ก
ตายละ
เป็น primary focus มันเลยบล็อก10 นาที
ก็ไม่ต้องกดแย้งสิก็กดตกลงไปสิ แต่พอกดมีเด็กพอไอ้นั่นปุ๊บพอมันละเมิดปุ๊บมันขึ้นคนแทนนะ
เป็นช่องทางเด็ก
อะไรนะมีเธอออกมาลูก
อ่ะแม่ระหว่างนี้ขอจอยหน่อยนะคะ TikTok โดนละเมิดแล้ว10 นาทีนะ10 นาที
ใจ ลงได้ยัง ชิว บอกว่าล็อกบล็อกไม่ดีเลยชิวบล็อกทำไมชิวเร็วบล็อก อุ้ย อุ้ย
ไม่ให้ป้าพูดหยุดพูด
ไม่เขาบอกว่าจู้จู้คือบุ๋มมันอย่าพูด อะไรนะ ผีทำไมครับ
พี่จะพูดนะชิว
พี่ปัก
มีเธอแล้ว